นั่นไหมมั้งมาถ้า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 แอนเอนบ้างครับแอนเอครับ วันหลังนะครับามีเวลา

พี่ขอเข้าไปได้หรอตีแม่กันได้ไหมพี่สี เรารักษาทิปไตยของเราไหครับเรื่องของแรงเหียดโดยเฉพาะเรื่องของยุทธวิธีเพราะว่าการดเนินการทางการเมือไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้ถ้าในยกปัญหามันมันค่อนข้างยืดเยื้อถ้าถามตรงๆเลยรอบนี้มันมันจะต้องทำมันเลยไม่ใช่ในยก เราจะต้องเอาให้ถึงที่สุดนะครับกองทัพเขาก็มีแนวทางในการดําเนินการนะครับ <Okay. S 2> เราทําเพื่อรักษาอธิปไตยรักษาเกียรติภูมิแล้วก็รักษาความปลอดภัยของที่นรางประชาชนประชาชนคาดหวังให้เหตุก,การณ์ครั้งนี้มันจบลงนะครับจะเป็นไปอย่างนั้นไหมครับให้มันให้เขาไม่สามารถมาลุกลามหรือโจมตีเราได้อีกนะครับด้วย แผนงานุภาพของกองทัพไทยนะครับเราก็มีความมั่นใจว่าไม่ควรที่จะมีการโจมตีจากประเทศเพื่อนบ้านใดๆได้ไดว่านนายุก็ไม่เดข้อมเจรจาหรือเ่าครับผมคงไม่ใช่เจรจาแล้วครับถ้าเขาดำเนินการกับเราถึงขนาดนี้นะครับแล้วเราก็ได้ทำการตอบโต้ ให้เขาเห็นเที่ยวน,นี้น่าจะชัดเจนแล้วว่าการตอบโต้ของเราเนี่ยมันไม่ใช่เป็นการตอบโต้เพื่อส่งสัญญาใดหๆมันเป็นการตอบโต้เพื่อให้เขาเห็นว่าเขาเขาไม่ควรจะเข้ามาคุกคามอธิปไตยของประเทศไทยนะครับดังนั้นการเจรจาก,ก็คงไม่มีนะจากนี้ไปประเทศกัมพูชาก็ต้องทําตามถ้าถ้าจะ หยุดสู้หยุดสู้รบกันก็ต้องทําตามสิ่งที่ประเทศไทยของเราในเรื่องของการอพยพประชาชนในพื้นที่เสี่ยงเขตจังหวัดอะไรต่างๆตรง,งนี้เนี่ยเรียบร้อยดีใช่ไหมคท่านายกผมกําชับแล้วก็ได้เรียกประชุมผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดนะครับให้ดูแลพี่น้องประชาชนที่ต้องอพยพยังอยู่ทัพพิงนะครับด้วยมาตรฐานที่สูงสุดเท่าที่เขาจะทําได้ได้ให้ ผู้ว่าได้ใช้ผู้ว่าราชการจังหวัดตั้งแต่เด่วนได้ใช้งบประมาณที่ประกาศเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยนะครับได้ให้ดําเนินการอย่างเต็มที่ท่านนายกฯถามว่าทางกำบูชา,าในการใช้อาวุธนอกพื้นที่เข้ามาในประเทศไทยครับมีความจำเป็นต้องพิจารณาเรื่งองการขอบโทษนอกพื้นที่ไทยไหมครับก็วันนี้ยังไม่ชัดอยู่นะ ท่านนายกตอนนี้เหมือนทางสื่อต่างประเทศเขาเหมือนรายงานเลยไม่แน่แน่แนด้วยความทัดทหรือความาใจติว่าประเทศไทยเป็นฝ่าย,ทยเขาต้องเชื่อ,อ,อเขาต้องเช<ท>ื่อข้อมูลของประเทศไทยครับเพราะประเทศไทยได้พิสูจน์ให้เห็นในทุกเวทีว่าเรารักสงบอยู่ตลอดเวลาเราเป็นฝ่ายที่ถูกคุกคามถูกกระทำนะครับถูกรุกรานแล้วก็ถูกยั่วยุนะครับ ในทุกๆก,กรณีได้มีการแสดงหลักฐานให้เห็นได้มีการยื่นหนังสือไปยังอ,องค์กรนานาชาตินะครับเรามีความมั่นใจว่าเราได้พิสูจน์และยืนยันแล้วว่าเราไม่ใช่เป็นฝ่ายลุกลานใครแต่เราก็ไม่ยอมให้ใครลุกรานแน่นอนนะครับ ในอกคการปกป้องอธัธราไตยร,รอบนี้เนี่ยเราทางฝ่ายวมังโมงสามารถเปิดเผยได้ไหมคะจะใช้เวลากี่วันให้มันเบ็ดเสร็จจบเขามองว่ายิ่งสั้นยิ่งดีแต่ต้องจบอะค่ะเปิดเผยไม่ได้ครับเรื่องของยุทธศาสตร์นะครับโดยเฉพาะยิ่งในช่วงที่มีความขัดแย้งและมีการสู้รบกันก็ต้องขอความร่วมมือผู้สื่อข่าวด้วยว่า คำถามเหล่านี้ไม่ควรจะถามเพราะถามปุ๊บมันก็เท่ากับไปสาวไสให้กากินไม่เป็นผลดีกับประเทศของเราเราจะรบอย่างไรเราจะอะ่ป้องปกป้องอธิปไตยของเราอย่างไรหรือเราต้องการให้มีความพร้อมแค่ไหนเนนะครับตรงนี้ก็ต้องให้ต้องรองถืองว่าเป็นเป็นเป็นสิ่งที่เราต้องเก็บรักษาไว้ให้เป็นความลับให้มากที่สุด โายการเมในประเทศคุณต้อน่นยื่นางผมต้องไปถามต้องไาคนที่ต้องการจะทำในนั้นานกา่าผมก็ทำหน้าที่ของผมในขณะนี้ผมเป็นนายกร,รัฐมนตรีเป็นผู้นำประเทศนะครับเป็นผู้ที่จะต้องรักษาแผ่นดินรักษาอธิปไตยของประเทศไทย ผมก็จะต้องใช้หน้าที่และอำนาจที่ผมมีอยู่ที่จะปกป้องประเทศไทยของเราให้ให้มีความปลอดภัยสูงสุดแล้วก็ให้ไม่ไม่ให้มีใครมาดูมีเยียดจามหรือมาก้าวไก่ในเกียภูมนในที่ประทายขอ,องของเราส่วน่อย declaration น,นี่คือไม่มีแล้วครับจำไม่ได้แล้ว ทั้งี้มีผลต่อการตัดสินใจที่เกิดขึไม่เกี่ยวครับผมได้ออกคำสั่งให้ข้อสั่งการในฐานะรัฐบาลซึ่งเป็นคำสั่งเป็นข้อสั่งการฝ่ายกระบวนการที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับไม่ใช่เป็นคำสั่งของบุคคลแต่เป็นข้อสั่งการของรัฐบาลที่ทำให้ผู้ปฏิบัติ ก็คือฝ่ายกองทัพได้ฝ่ายกองทัพฝ่ายปกครองนะครับได้ดําเนินการด้วยความมั่นใจนะครับด้วยความสบายใจว่ารัฐบาลให้การสนับสนุนทุกรูปแบบในการที่จะรักษาที่ประทยของประเทศเป็นเป้าหมายสูงสุดนะครับตั้งแต่เกิดเหตุมาเราได้คุยกับคุณทัพแล้วก็คุณอันบาหรือยังครับาไม่คุยครับ ไม่จำเป็นต้องแจ้งเขาก่อนนะครับนี่เป็นเรื่องของประเทศไทยกับประเทศคูการีครับเรื่องผลประการกิจการพาณิชห์ครับไม่กังวลครับยังไม่เช้าแค่แล้วอันวาจะมีการโผล่แต่คราวนี้มีเตไม่ได้โพสได้รลจโค้งเลย ท่านนายกค,ครับท่านนายกค,ครับรอบนี้จะไม่มีคําสั่งหยุดยิงแล้วใช่ไหมครับท่านนายกแล้วกับมาแล้วไงท่านนายกค,ค,ครับกลมาพูดดีนะ